สวัสดีครับ ไฮไฮครับไฮไฮสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปครับทุกคนเตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมอาหารแล้วก็ กาแฟมาให้พร้อมนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเลยเหรอ นอนได้เลยใช่ไหม มิวสวัสดีครับ <laughs> สัญญาจะเปิดทิ้งไว้นะ เลย ขอกินข้าวก่อนทุกคน นอนกี่โมงดีกว่าเมื่อคืน นอนตอนลงใช่ไหม เราลงไปผมก็นอน แล้วผมก็ตื่นมากินข้าวตอนเช้า แล้วผมก็นอนอีก แม่ผมทำกับข้าวตอน6 โมงใช่ไหมผม มันได้เวลากินข้าวผมพอดีผมก็เลยตื่นมากิน แล้วก็นอนต่อ มีเป็นสวัสดีครับ วันนี้จะตีอาวุธกี่ที ไม่รู้เหมือนกันจะได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่เราไปตี เราถลุงตีหมดเลยอะ <laughs> รอดแน่ใช่ไหมครับ รอดครับ เพราะว่า ถามแล้วว่านอนแบบว่าเนี่ยแนปได้ไหม 15 10-20 นาทีแนปได้ก็อ่ะโอเค ถ้าแนปได้ก็รอดครับ แนปประมาณ2 ชั่วโมงยังไงก็รอดครับ <laughs> เนี่ยไม่มันมีเวลาบอกครับ ใน stream อะว่าเรา stream ไปกี่ชั่วโมงแล้ว มา จะขอกินข้าวก่อนนะ ใช่เนี่ยกำลังจะเปิด TikTok ดู ขอเข้าไปดูปืนก่อน วันนี้มีปืนอะไรมาขายบ้าง แป๊บหนึ่ง ขอให้เป็น Sheriff โอเค กดออกเลยครับ ไม่มี Sheriff สักกระบอก ไม่นะทุกคน วาโลค้างไปแล้ว stream ค้างไหม โอเค เฮ้ยมันบอกว่า OBS เปิดไป6หมายความว่ายังไงอ่ะ โอเค ป่ะถ่าย TikTok กันดีกว่า
ผมได้ขนมโกมาฮะทุกคน กินได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ อิดอยู่นี่ครับช่าง แหมยืมหน่อยก็ไม่ได้ อันนี้ของจริงฮะ สวยจนไม่กล้ากินอ่ะ มีต้นไม้ มีนกกระเรียง2ตัวกลิ่นคล้ายอิดมนเบาเมื่อกี้อยู่นะ
ปิดมนเบา
เคี้ยวยังยากอ่ะ เคี้ยวยากไม่เท่าไหร่นะกลืนก็ยาก มีวิธีกินที่ไม่ให้ฝืดคอไหมฮะ
โอเคครับ
แล้ววันนี้จะกินถึงนกกระเรียงไหมเนี่ย
เมื่อเงามืดคืบใจใกล้สั่นไหว พายุร้ายโหมมาใส่เธอ แต่ทวงทำนองยังขับขานเสมอ สายลมเพอผิวผ่านกังวานเพลงพินต้องมนพันเนื้องประกายแจ่ม เสียงแววแซมปอบควันไม่ลางเลื
ระหว่างรอไซเซล
อน
What the
บทความฉันขอเดินเล่นตรงนี้ก่อนละกันนะ
บทเพลงคานคุ้งคนคายเคือน
พี่บอลโลสวัสดีครับ
อาจมานเยือนกับการ สลายใบพัน
เยอะแยะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัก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 
What
เฮ้ยเฮ้ย พี่น้องรวมใจไม่ไกลกันนัก แต่สายใยแน่นหนักดังคำมัน เครื่องดนตรีสะท้อนความสัมพันธ์รวมปกป้องกัน เธอไว้ให้ปลอดภัย
วันนี้กินกับ
เมื่อเงามืดคืบใจใกล้สั่นไหว
คั่วไก่ครับ
พายุร้าย
อ้าว fivem เข้าไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode.
Apri Remix.
Hoje é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job. Todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode. Hoje é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job. Todas viciadas em sentar, pedindo.
I want you to say
คิดเงินครับ
อยากเป็นอะไรครับ
หัวใจ แต่ที่จริง
กระซิบเหรอกระซิบเหรอ กระซิบทำไมอ่ะอุ้ยอ่ะ
จ่ายเป็นหัวใจได้ไหมคะคุณพ่อค้า ได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอจ่ายเป็นหัวใจได้ไหมน่ะ
แล้วเขาต้องทำเสียงแล้วเขาต้องทำเสียงงั้นน่ะ ลิ้นเป็นไรอ่ะ ทำไมต้องทำเสียงงั้นนะ
เอ๊ะ เสียงยังไงล่ะคะ เสียงแบบไหนเหรอ
ฮะ
ฮะ คะ อะไรเหรอ
ไอ้หนุ่มลิ้นเป็นไรอ่ะ ว้าวไม่มีอะไรอะ
พี่คิมพี่ น่ารักว่ะ
ให้พูดว่าไม่จะโกรธปะ
เอ้าเฮ้ย
ลิ้นเปี้ยอะไรเมื่อกี้ ลิ้นเปี้ยอะไรเมื่อกี้กดก่อน
เธอมัวแต่พูดว่าอายุเท่านี้อายุ12จะเอาอะไรมาก
ก็จะเอาอะไรมากกับฉัน ก็เพิ่งอายุ12เขาย้ำจะตลอดเนี่ยอายุ12ให้แก่เลย
ตัวเองแก่แล้วจะเอาอะไรมากไอ้แก่ไอ้รู้เอ้ย
ขึ้นเสียงใส่ทำไมเขาขึ้นเสียงใส่ฉัน เขาขึ้นเสียงใส่ฉัน เขา ขึ้นเสียงใส่ผม ผมเดินกลับมากลับมาตั้งหลายรอบแต่เขาก็ไม่เดินมาง้อผมแล้วก็มาบอกว่าผมเดินหนี แล้วก็กระตุกหยดหมายมาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวก็ได้ เราขึ้นเสียงใส่พี่ ให้เสียงที่ดังมาก และทำให้หูตก ก็เลยเดินออก อยากให้ลดอารมณ์ก่อนก็เลยเดินออกมา แค่นั้นแหละ พี่ไม่ชอบเสียงดัง
ขอโทษทีนะ
สเต็ปฟอลคอน
ไม่ได้ตั้งใจเผลอไปหน่อย
แล้วต่อไปจะเผยอีกหรือเปล่า
ไม่รับปากว่าจะไม่เผลอเลยเพราะว่าบางทีถ้ามันหงุดหงิดก็ต้องด่าคนด้วยเสียงที่มันดังขึ้น
ถ้ากับคนอื่นก็ไม่เป็นไร แต่นั่งมันกับพี่ไง ไม่ชอบ ไม่ชอบมากด้วย
เฮ้ยพี่ฮอก
หนูขอ
มันนี่คนเดียวกับคนที่เราต่อปากต่อคำด้วยในป่าปะวะ <laughs> ไม่ชอบ ไม่ชอบมากด้วย <laughs> นี่ เหมือนคนละคนเลยอ่ะ
ขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจหนูจะพยายามไม่ทำอีกแล้ว หนูขอโทษจริงๆ
ขอโทษโช
ใส่เซลเจนขอโทษพี่คันเลนฮอกฟอลคอน
ไอ้ยะ
เธอมัวแต่พูดว่าอายุเท่านี้
จุยจุยจุยนี่คืออะไรเหรอคะ
คืออะไรรู้ได้ไง
โอ้ มันคืออะไรเหรอ
มันคือ
พี่ไม่เน่สวัสดีครับ
น้ำผลไม้ไง
อ๋องั้นหนูไปจุยด้วยได้ไหม
พี่ยอมสวัสดีครับผม
ไม่ได้
เดี๋ยวไปคนเดียวก็ได้
ไม่ได้
โอเคหนูพร้อมไปจุยแล้ว
เหรอเราจะไปจุ้ยเหรอ
ได้
แน่ใจใช่ไหมว่าจะไปจุ้ย
อ้าว ก็พี่จะไปจุยไม่ใช่เหรอหนูจะไปด้วย
พี่บอกเมื่อกี้พี่บอกว่าพี่ไม่ได้ไปจุ้ย พี่บอกประมาณ2 รอบแล้วไม่ได้ไปจุ้ย
เขาโกรธ <coughs> แล้วไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลยเพิ่งมาเฉย
เหรอ
ใช่
เขาโกรธเหรอ
แต่เราจะไปจุ้ยเหรอใช่ไหม
ชิบหายละอ้าว มันคืออะไรนะ
ไปแอ่วสาว ไปแอ่วหนุ่ม
ชิบหายแล้วว่าซั่น
เออ
โอ้
เราจะไปจุ้ยใช่ไหม
โอ้ ไม่ได้ไป สวัสดีพี่ ชิบหายละ จุยจุยจุย
คดีพลิก
นี่คืออะไรเหรอคะ
ชิบหายแล้ว
คืออะไรรู้ได้ไง
โอ้ มันคืออะไรเหรอ
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เรา แสงมันงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ โตขึ้นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มาเต้นรำกันสิ In the morning ไม่ต้องรีบนอน
เฮ้ย fivem มันเข้าไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง
คือเป็นที่ผมป่ะตอนเนี้ย
ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so
คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าคอมผมมัน
Oh มานั่งชิล
ทำไมมันเหมือนมันใช้ทุกงานทุกอย่างหนักไปหมดเลยวะ
เบียร์ที่ริมหาด ทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้หรือพอมีเธอข้างกันตัวเริ่มดังและหน้าเริ่มแดงหรือเพราะเราโดนแดดแรงๆแต่เราไม่แค่ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขมากล้น No 6 in the morning ไม่ต้องรีบนอน
โอ้ยังต้องอัพอีกเหรอครับ
เพลิน ไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง
ผมอัพจนผมไม่รู้จะอัพยังไงแล้วอะ
ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย Oh I love you so Oh นะเดี๋ยวก่อนฉันว่าอย่าเพิ่งไปเลยเธอเดี๋ยวก่อน
จบไวกว่าที่คิด 24 ชั่วโมง
miss call ตั้ง8เบอร์เดี๋ยวก่อนตอนนี้เดินรอบเกาะช่วยพยุง
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าว
เธอโดนจับมือเออสุดจะเสือพอหานกยุงเจอหยุดนกมันหยุดจ้อง
อ้าวโอเค
เธอเขาก็หยิบกล้อง ตัววัดแสงมันบกพร่องแล้วเธอก็หันมาถามกด sunny 16 แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ท่องมา fresh แฟมันเข้าตาโอ้ยเธอหันมาแล้วอะไรเฮฮาเอาเฮ้ยนี่มันจิตวิทยาเธอไม่ได้จะถ่ายนกเธอแค่หลอกถ่ายฉันอยู่นี่นะโอ้ยตาย
ริมหาดทราย Z9
ถ้า fivem ผมมันเข้าไม่ได้ผม
นอนไปในสา
ต้องขออนุญาตรีคอมนะทุกคน
ยโอ้ยพอสบายเราไม่ต้องรู้สึกผิดแค่เรานอนในคืนสักเธอก็ออกกำลัง when you with me มันช่างพอด
เดี๋ยวจดเวลาไว้ว่าเท่าไหร่
ี when you with me and I feel oh when you with me มันช่างพอดี when you with me and I feel oh ah da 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 ah da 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 Oh I love you so and I love you so 6 in the morning ไม่ต้องรีบนอน
อืม
เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง
เข้าไม่ได้จริงด้วย
ฟังเพลงที่ริมหาดและฟังหัวใจ Oh I love you so.
ทุกคนขออนุญาตรีคอมแป๊บหนึ่ง fivem เขาไม่ได้